ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในปักษ์แรกในเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้คุณจะต้องใช้ความคิดสติปัญญาของคุณมากเป็นพิเศษ แต่คุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ในช่วงปักษ์แรกนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ จะมีงานเข้ามาหาคุณอย่างคาดไม่ถึงในหลายๆส่วน จะมีงานเข้ามามากจนผิดสังเกตเลยทีเดียวก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณสามารถที่จะรับงานต่อเนื่องหรือรับงานได้หลายอย่างมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังอยากให้คุณจะต้องระมัดระวังหรือวางแผนการงานให้รอบคอบเพราะไม่ฉะนั้นแล้วสิ่งต่างๆที่คาราคาซังหรืองานเก่าๆที่คุณรู้สึกว่ายังไม่สามารถจบสิ้นได้หรือยังต้องแก้ไขปัญหาอยู่ก็จะเป็นตัวถ่วงทำให้ความเจริญก้าวหน้าการงานของคุณหรืองานใหม่ๆนั้นติดขัดไปด้วยดังนั้นในช่วงนี้คุณก็ต้องใช้วิจารณญาณและความคิดความสามารถของคุณมากเป็นพิเศษในการแก้ไขปัญหาในงานที่ผ่านมาอย่าเอาปัญหางานเก่าๆมาฉุดรั้งงานใหม่ที่คุณนั้นจะได้แสดงฝีมือและโชว์ความสำเร็จให้คนอื่นเป็นที่ประจักษ์ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะแก้ไขปัญหางานเก่าๆและพัฒนาหรือรับงานใหม่ที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงต่อไปได้ในช่วงปักแรกนี้ ทางด้านการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในปักแรกในเดือนกันยายนนี้ในปักแรกนี้การเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มีโอกาสที่จะได้สังสรรค์ปาร์ตี้มีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยให้กับของใช้ตัวเองหรือคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนอาจจะขอความช่วยเหลือหรือได้รับความเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีช่วงนี้คุณอาจจะใจร้อนหรือมีภาระอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับต้องใช้จ่ายทางด้านการเงินอาจจะทำให้คุณเครียดไปบ้างแต่ก็ขอให้คุณเบาใจได้ว่าช่วงนี้หากคุณจะหยิบยืมหรือขอความช่วยเหลือใครเขาก็จะมีความรักความเอ็นดูกับคุณให้ความช่วยเหลืออย่างกับลูกกับหลานทำให้คุณนั้น แก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ได้ดียิ่งขึ้นรวมทั้งคุณยังอาจจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงามส่วนตัวซึ่งจะทำให้คุณนั้นสมหวังและสมปรารถนาเกี่ยวเรื่องการเงินทำให้การเงินนั้นไม่สร้างความเครียดให้เจอกับคุณมากจนเกินไปแต่คุณก็อย่ามีความคาดหวังสูงจนเกินไปนักเนื่องมาจากว่าช่วงนี้แม้จะมีคนสนับสนุนและเอ็นดูแต่เขาก็จะช่วยเหลือสนับสนุนตามความเป็นจริงและความเป็นไปได้ที่เขาเป็น ทางด้านความรักความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในปักแรกในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนโสดคนโสดช่วงนี้มักจะอารมณ์แปรปรวนหรือมีคนเข้ามาหาก็จะไม่ค่อยถูกอกถูกใจหรืออาจจะเข้ากันไม่ค่อยได้อาจจะมีคนเข้ามาแล้วก็ไปมีคนเข้ามาแล้วก็ไปอยู่บ่อยครั้ง ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์และมีความมั่นใจในตนเอง ดังนั้นคนที่เข้ามาหากไม่ใช่สเปคของคุณ คุณก็อาจจะตัดรอนเลยโดยที่ไม่สนใจใยดี หรือบางคนนั้นสำหรับคุณก็อาจจะมองว่าเขาดีเกินไป หรือเขาสมบูรณ์แบบเกินไป จนทำให้คุณนั้นเอื้อมไม่ถึงเลยทีเดียว ดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภที่ยังโสด ก็ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความรักในตัวเองให้มากขึ้น หากคุณดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้ว คนที่จะเข้ามาหาคุณนั้นก็จะรู้จักตัวตนของคุณ และคุณก็จะไม่อึดอัดในการที่จะต้องไปปรับเปลี่ยนตามคนที่เข้ามาหาคุณทำให้คุณนั้นอาจจะเริ่มมีความรักผลิบานใหม่ๆ ในอนาคตอันใกล้นี้ก็อาจเป็นไปได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีพฤษภในปักแรกในเดือนกันยายนนี้ ในปักแรกนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคู่ คุณจะต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงหรืออารมณ์ขึ้นลงของตัวคุณเองหรือกับคู่ของคุณก็อาจมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณอาจจะมีโครงการหรือมีความคิดอะไรที่ค่อนข้างจะแตกต่างกัน อาจจะยังจูนกันไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะแต่การจูนกันไม่ค่อยติดนั้น หากพูดจากันดีๆ หาทางแก้ไขหรือหาหนทางออกให้แก่กัน คุณก็จะสามารถทำได้ด้วยดี เพราะอย่างน้อยที่สุดคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์และมีความสามารถ แต่หากคุณใช้อารมณ์ก็อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงทำให้คุณนั้นอึดอัดใจ หรืออาจจะไม่ค่อยมีความสุขกับความรักในช่วงนี้เลยทีเดียว ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคู่ พยายามใจเย็นๆ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจ หรือใจร้อนหรือไม่พอใจคำบางคำที่คู่ของคุณนั้นพูดกับคุณก็จะทำให้คุณนั้นมีจิตใจที่แจ่มชื่น สดใสดีขึ้นมากทำให้ความรักของคุณนั้นสามารถที่จะนำพาคุณให้ไปประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณได้คาดหวังและปรารถนา ซึ่งคุณก็จะทำสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว